ฮอตของพี่
ออฟฐานิสาครับ
วันนี้ได้รางวัลอะไรคะของแท้
เราจะอยู่กับเราบนเวทีนะฮะแล้วขอ
สาววัยใส
สาวไว้ใส
เชิญสาวปังแห่งปีนะฮะทั้ง6ท่านนะครับ
โดนใจแห่งปี
อย่า
มาถ่ายภาพร่วมกันครับเชิญเลยครับ
นอกจากวัยใสแล้วยังเป็นสาวฮอตด้วย
อ๋อ
อากาศหรือเปล่า เอ
ไม่น่าจะนะ
เชิญเลยนะ
อ
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างแฟนๆแบบว่าสนับสนุนเราทุกเรื่อง
ฮะ
เออ
เต็มที่
ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกโชคดีมากๆที่แบบถูกค้นพบเยอะขึ้น
อืม
ถูกรักเยอะขึ้น
ใช
แล้วก็
่
ทุกคน support ไม่ว่าจะแบบเส้นทางไหนแบบทุกๆเส้น่ทางเลย
นี
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ดีใจค่ะดีใจมากๆค่ะคือ
รวบรวมความสวยนะฮะของสาวปังแห่งปี
เราอยู่กันทุก process จริงๆอ่ะหนูเห็นแบบเวลา
ใช่
22 2022 นะฮะของเรา
แฟนๆโหวตเขาก็จะส่งมาบอกว่าเออโหวต
อ่
บน
น้องเบคได้ยัง
า
เวทีแห่งนี้
โหวตพี่ฟรีน
ทำกันบ้านหรือ
ฮะ Kazz
ได้ยัง
ยัง
Award 2023ฮะ
ใช่น่ารักมากๆเลยค่ะก็คือต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจากใจเลยค่ะที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด
ใช่
ขอบพระคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวปังแห่ง
เลยค่ะ
ถ้าไม่มีแฟนคลับในวันนี้ก็ไม่มี
ปีครับ ขอบคุณฮะ
ใช
ฟรีนเบคในวันนี้เหมือนกัน
ดีใจ่ด้วยกับ
รางวัลนี้ของพวกเรานะคะ
ทุกท่านเลยครับ
เหมือนแบบว่าแฟนคลับเราแบบว่าไม่แผ่วเลยอ่ะ
ดีใจด้วยฮะ ดีใจด้วยครับดีใจด้วยฮะ
ก็ยังแบบว่าโห ตะโกนตลอด
ดีใจด้วยคุณ
ค่ะ
ยังไงดียังไงดีต้องไปหาแฟนๆ
น่ารัก
เอาละฮะไปต่อเลยแล้วกันครับมี
ถึงที่ไหม
โอ้
สาวปังแห่งปีแล้วก็ต้องมี
ยอยากไปหาทุกที่อยู่แล้วค่ะ
ใช
ถ้ามีโอกาส
่
หนุ่มปังแห่งปีฮะทุกท่านครับ
ก็จะไปเจอทุกๆคนให้ได้เลยค่ะ
ช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างคะมีออกงานมีงานเตรียมงานอะไรต่อหรือเปล่า
และรางวัลหนุ่มปังแห่งปีของเรา ท่านแรกได้แก่
เรามี World Tour เนาะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
กับ
Passenger เป็นหนังค่ะ
Passenger
ขอแสดงความยินดีกับ
ที่ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปอยู่แล้วก็
ใช
เต
่
เดือนหน้าก็จะได้ไปมาเก๊าแล้วก็ฮ่องกง
ตะวันครับ วันนี้เตติดภารกิจนะครับมาไม่ได้เลยฝากคลิปมาครับเชิญครับ
เวลาไปต่างประเทศนี่คือเจอแฟนๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีใจ
น่ารักน่ารักทุกประเทศเลยค่ะ
เนาะ อืมแฟนแฟน
สวัสดีครับทุกคนครับผมเตตะวันนะครับก็ก่อนอื่นนะครับขอแสดง
แฟนแฟน cheer up ตลอดถึงแม้ว่าแบบเขาจะไม่เข้าใจภาษาที่
ใช
ความยินดีกับทาง
เราพูด
KAZZ นะครับที่ครบรอบ 17
่ใช่แล้วเราก็
ใช่
ปีแล้วนะครับก็ขอให้เป็นนิตยสารที่ดีนะครับมี
จะเข้าไป แล้วก็จะลองพูดภาษาของเขา
ภาษาเขาใช่ทุกครั้งเลย
ผู้คนไทยแบบนี้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถไปรับรางวัลด้วยตัว
อ่าฮะแสดงว่าแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่นี้นะมีแบบแฟนไกลๆอีกด้วยอะไรเงี้ยเขามี
Yeah, yes.
เองได้นะครับเนื่องจากติดภารกิจ
เรียกร้องมาเยอะแค่ไหน
โอ
สำคัญนะครั้บยังไงก็
Oh,
เยอะมากเม็กซิโ
ต้องขอขอบคุณทาง KAZZ
Europe
กใช
Magazine มากๆนะครั่บที่มอบรางวัลหนุ่มปังแห่งปีให้กับผมครับ
Brazil yeah แบบ คือถ้าเราไปได้คืออยากไปแน่นอนค่ะอยากไปหา
ผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติ
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะถ้ามีโอกาส
มากนะครับที่ยังสามารถเป็นหนุ่มปังของทุกๆคนได้อยู่นะครับจะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับให้สมกับตำแหน่งหนุ่มปังแห่งปีที่ทาง
เรื่องสุขภาพของเราเป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้สุขภาพแบบว่าโอเคกันเรียบร้อยขึ้นหรือยังหรือว่ายังไง
เป็นสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆดี
KAZZ ประเทศไทยมอบให้นะครับ
อืม
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนผมตลอดมานะครับ
กว่าค่ะจะถามว่ามันหายขาดไหมมันคงต้องใช้เวลารักษายาวนานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันจะแบบมัน
รักทุกคนมากๆครับ
เตตะวันครับทุกท่านครับ
คงไม่แบบ พรุ่งนี้หายอะไรเงี้ยแต่
ใช่
เป็นท่านแรกนะฮะกับหนุ่มปังแห่งปีของเรานะฮะ
ว่าถามว่าดีขึ้นไหมหนูดีขึ้นมากๆถ้าเทียบกับแต่ก่อนก็
ไปต่อกันเลยครับกับหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปครับ
เริ่มมีแก้มแล้วเริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วกินข้าวได้แล้วค่ะ
น่ารักน่ารักแล้ว
และผู้ที่ได้รางวัลนี้ได้แก่
ถ้าเกิดว่าเราอ่ะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไง่
ใช ช่วงที่ไม่ได้ออกงานกับเบกกี้ก็พักผ่อน
ขอแสดงความยินดีกับคุณแก้มรัชตะครับ
ก็นานนานนานเนาะ
นานนานอยู่นานอยู่แต่ก็รอให้พี่ฟินหายแล้วก็
เชิญเลยนะฮะ
ก็ใช่
ค่อยกลับมา ลุยงานกัน
รีบกลับมาแบบ อยากให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เราได้พาน้องไปเที่ยวทะเลบ้างยัง
สวัสดีครับเชิญเลยฮะ
เรา plan กันตลอด
คือเราไปทะเลมาหลายรอบมากนะคะแต่ไปในฐานะทำงานค่ะ
<laughs> แต่เป็นการทำงาน แต่ว่า
เชิญเลยฮะ
คือ plan ในการที่แบบโอเคเรามีวันหยุดเราจะไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ก็
ก็ ขอบคุณนะครับทาง Cash Magazine นะครับที่มอบรางวัลหนุ่มปังแห่งปีให้ผมนะครับ
ไม่ได้ไปละค่ะมีงานทำงานมีงานทำงาน
ก็จริงๆต้องขอบคุณทั้ง
Yeah.
หวังว่าเนาะสักวันจะได้ไปเที่ยวกันแบบจริงๆ
8 ด้วยนะครับทุกๆคนเลยทีมงานทุกคน
มี plan อยู่มี
จังๆที
plan อยู่ <chuckles> แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแบบเออมีงานเข้ามาหรืออะไรหรือเปล่า
ทางละครแฟนละครทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้
ขอให้ได้ไป
อืม
Cash Magazine นะครับ
ไวๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปัง เลยนะครับขอบคุณครับ
เห็น
แจมนัชตะครับ
แฟนแฟนแฟนๆแซวว่าวันเลือกตั้งเราเหมือนแบบว่านัดกันแต่งตัวหรือเปล่า
อ๋อ
ไปต่อกันเลยนะฮะกับหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปได้แก่
จริงๆเรื่องเนี้ยจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก
มันบังเอิญอ่ะ
ใช่ คืออยู่ดีๆ ก็จะเอ๊ะพี่ฟรีนทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลย
เอาแต่งตัวเหมือนกันเอ้า
อะเอ๊ะกระโปรงเหมือนกันเสื้อเหมือนกัน
พี่แจมแล้วฮะ ยินดีด้วยครับกับฟรีนธนภัทรครับ
เวลาแบบสมมติว่าไปต่างประเทศอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเปิดห้องออกมาเอ้าแต่งตัวเหมือนกัน
เชิญเลยฮะ
เออใช่
อ้าวนี่จะขิงอีกเหรอว่าแบบว่าใจตรงกันไม่ได้นะแต่ใจตรงกัน
ไม่รู้ว่ามันคือมันบลูทูธหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
ไม่ ใช่ มันอยากใส่อันนี้ในแต่ละวันแล้วเราไม่เคยแบบมานั่งบอกกัน่ว่าเดี๋ยวพี่จะใส่อันนี้เดี๋ยวน้องจะใส่อันนั้นเลย
ใช แต่มันก็จะแบบเหมือนกันจริง
มันบังเอิญมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ หมดเลย
เรียกว่าใจตรงกันนะหรือว่ารสนิยมเราใกล้เคียงกัน
อ่าใช่เป็นใกล้ๆกันเพราะว่าเวลาแบบจะเลือกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เราก็จะคอยช่วยกันเลือกต่
ๆ ใช่ยับ ใช
เลยขอ
ลอด
Happy Anniversary ทาง Cash Magazine ครบรอบ 17 ปีนะครับ ก็
เอาบอกไปแล้ว
ขอให้ปังยิ่งไปกว่านี้นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับรางวัลหนุ่มปังแห่ง
บอกที่พี่เขาถามเป็นห่วงเรื่อง อาการปวดท้องกับทอนซิลอะไรอย่างนี้ว่า
อ๋อ
ปีนะครับ
เป็นยังไง
อ๋อโอ้ทอมซินหนูว่าสำหรับหนูนะมันจะไม่หายไปไหนอ่ะมันจะแบบ
ขอบคุณ ที่มอบความปังให้แล้วก็หวังว่า ปีนี้จะเป็นปีที่ปังๆทุกคนนะครับ
มันจะเขาเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมหรือว่าการทำงานของเราอ่ะ
ฟรีนธนภัทรครับ
มันจะมามันจะมาเรื่อยๆค่ะใช่นอกจากว่าหนูกำลังคิดเรื่องการผ่าตัดเหมือนกันแต่ยังไม่มีเวลาเลยใช่
ไปต่อกันเลยนะฮะกับหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปได้แก่
ตอนเป็นหนูเป็นหนักไหมลูกอาการหนัก
แสดงความยินดีกับ
หนักค่ะเป็นแบบอักเสบเป็นหนองเลยอ่ะคือไม่สามารถที่จะกลืนน้ำได้เลย
ริววชิรวิทย์ครับ
ช่วงนั้น
โอ้ให้ทุกวันเลยค่ะ ก็คืออยู่ข้างๆเสมอว่าเออมีอะไรก็คุยได้
ใช
ก็จะทักไป่ว่าแบบวันนี้กินข้าวหรือยังแบบวันนี้ทำอะไรที่ทำให้สบายใจหรือยังอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
เราอาการหนักนี้เป็นห่วงไหม
เป็นห่วงค่ะ แต่รู้ว่าแบบเดี๋ยววันหนึ่งก็จะดีขึ้นจะค่อยๆดีขึ้นพี่เก่งอยู่แล้วพี่ทำได้
ใช่เราก็พยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้วมันแบบ out of control มากๆเรื่องร่างกายอะค่ะเราก็
ใช่
สุดท้ายนี้พี่ขอถามหน่อยแต่ให้แต่ละคนบอกว่าแต่ละคนเป็นห่วงเรื่อง
ค่ะ
ขอเสียงกับริววชิรวิทย์ครับ
อะไรกัน
อ๋อของน้องก่อนไหมน้องก่อน
ของหนูกับพี่ใช่ไหม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ใช่
ของพี่ก็คงเป็นอยากให้อยู่กับ
นะครับเราไปต่อกันเลยกับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปได้แก่
positive environment เยอะๆอยากให้เจอแต่เรื่องดีๆ อย่าเครียดจนเกินไป แล้วก็อยากให้ยิ้มเยอะๆในทุกๆวันเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนนกุลครับ
เหมือนกันแหละฟินก็คงแบบเป็นห่วงเขาเรื่องความคิดเรื่องแบบชอบเก็บอะไรไป
เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมากับบุพเพสันนิวาส 2ไปแล้วนะฮะ
คิดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยชอบคิดมากคิดเล็กคิดน้อย
<laughs>
แบบเก็บทุกๆแบบทุกๆความคิดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้แบบ
ยินดีด้วยนะครับ
อยากให้หนูยิ้มเยอะๆเหมือนกันแล้วก็อยากให้มีแต่ความสุขอะอย่าไปเก็บอะไรที่มันเป็นขยะเข้ามาในหัวเยอะค่ะใช่ก็เป็นห่วงเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
โอเค ค่ะ
เย่ขอบคุณนะคะ
เชิญเลยฮะ
ขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณนะคะขอบ